คนเรามันจะพลาดกันไม่ได้เลยเหรอ หืม
ได้ดิ แต่พลาดแล้วเขาจะให้อภัยไหมมันก็อีกเรื่องนึงปะ
แก้วนั้นน่ะ แพงนะเว้ยดูดีๆ
พี่รู้ปะไอเนยมันทำแก้วหาย
หมอว่าไงบ้าง
หมอเขาบอกว่าแม่เป็นเนื้องอก
หมอบอกแค่นั้นเลยเหรอ ช่วงนี้เนยนอนน้อยอะพี่ มันเลยเบลอ
นอนไม่หลับแล้วมาบอกกูทำไมเนี่ย
ไหนบอกว่าอยากเก่งขึ้นทำไมที่เห็นมีแต่ห่วยลงห่วยลงวะ
ไม่มีใครอยากฟังกูหรอก
คนซวยมันใช่มึงปะ
ไม่เป็นไรหรอก มีอะไรมาบอกเราก็ได้ เราชื่อฝ้ายนะ
งานง่ายๆทำไมไม่รับผิดชอบมึงอย่าเป็นภาระดิ
มึงไม่ได้เรื่องเลยว่ะเนย
กูบอกว่าอย่าเข้ามา คืองานอ่ะกูให้มึงดูแล
แบบนี้มึงเรียกว่าตั้งใจเหรอ
ถ้าเป็นภาระแบบเนี้ย
ฆ่ามันเลยปะ
ทำไมวะ ทำไงอะไม่ พวกมึงจะมาฆ่ากูเหรอ อย่านะ ไป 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 ไป